นี่นะคะ Biscoff Flappe’ นะคะจาก McDonald's นะคะ เดี๋ยวมาชิมนะคะ ยังไม่เคยชิมเลยนะคะ เดี๋ยวลองชิมนะคะว่าเป็นรสชาติยังไงนะคะ ส่วนตัวเราชอบ Biscoff มากๆ เป็น Biscoff Flappe’ จาก McDonald's นะคะ เดี๋ยวชิมเลยชิมดูก่อนนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ ไม่เคยชิมนะคะ Nice อร่อยค่ะ ป้อนข้าวลูกแล้วก็อันนี้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดใครชอบ Biscoff อยู่แล้วนะคะ แนะนำค่ะ อร่อยค่ะ